อะไรจะดีไปกว่าการดูหนังผีคนเดียวตอนกลางคืนเนอะ ไงคะ ฉันแครี่ ขอเตือนเลยนะ เรื่องของฉันอาจน่ากลัวหน่อย แต่คุณชอบแน่สัญญาเลยเนอะ มีตัวตลกน่ากลัวข้างหลังฉันเหรอ ไหนอะ อ้า ถอยไปนะ ฉันอยากจะขอกินป๊อปคอร์นด้วย พ่อคะไปทำเองสิ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะ นี่พ่อของฉันเอง ท่านเป็นตัวตลกในละครสัตว์ จะว่าไปคุณเตรียมป๊อปคอร์นหรือยังคะ เพราะว่าฉันจะเริ่มแล้ว ตั้งแต่เด็กๆ ฉันก็ออกจะแปลก ฉันชอบอ่านเรื่องสยองขวัญ วาดรูปสัตว์ประหลาดตลกๆ และเล่นหมากรุก งานอดิเรกเนี้ยทำให้ฉันไม่ป๊อปที่สุดในโรงเรียน ผลที่ได้ก็คือฉันไม่มีเพื่อนเลย เด็กคนอื่นล้อเลียนฉัน เพราะว่างานของพ่อ สาวน่ารังเกียจชื่อแอมเบอร์เนี่ยกวนใจฉันที่สุดแล้วล่ะค่ะจ้าเอ๋ลูกสาวตัวตลก นี่แต่งหน้ามาหรือว่าเธอหน้าโง่แบบนี้อยู่แล้ว นี่หัวหรือว่าฟักทองยะ ถึงมีแต่มุกโง่ๆเต็มหัวเลย <gasps> หยาบคายฉันฟ้องแม่แน่ แม่ของยายที่ฟ้องนั่นคือครูใหญ่ของเรา ฉันก็เลยโดนกักตัวอยู่บ่อยๆ และต้องอยู่ต่อหลังเลิกเรียนด้วย ครอบครัวของฉันอยู่ในรถเทรลเลอร์อยู่นาน แต่วันหนึ่งพ่อแม่ฉันก็ซื้อบ้านหลังใหญ่ได้ในราคาดี มันเก่าเอียดอาร์ตและผุพัง และดูเหมือนกับคฤหาสน์ขนหัวลุกในหนังสยองขวัญเลยทำให้เขาลืออีกว่าเฮี้ยนโทรมจริงๆ ถึงว่าทำไมถึงถูกจัง พอเราซ่อมเสร็จมันก็น่าอยู่แล้ว ฉันก็มีชื่อเสียงว่าเป็นคนแปลกอยู่แล้ว หลังย้ายเข้าบ้านหน้าขนหัวลุกนั่น ทุกคนก็เริ่มเรียกฉันว่าเจ้าแม่สัตว์ประหลาดกัน แต่ว่าฉันก็ไม่อะไรนัก เพราะว่าฉันไม่กลัวที่ต้องแตกต่างจากคนอื่น ผีก็ไม่กลัว ไม่นาน ฉันก็รู้ตัวว่าเกิดเรื่องแปลกๆในบ้านใหม่ของเรา ยกตัวอย่างนะ อาหารชอบหายไปจากตู้เย็น มีของเล่นโผล่มาและหายไปอยู่เรื่อยๆเลย ตอนฉันไปโรงเรียนก็มีคนมาขยับหมากบนกระดานของฉันด้วย คืนหนึ่งฉันเห็นเงาคนด้วย พ่อแม่ฉันยุ่งกับการซ่อมบ้านและไม่เชื่อฉัน ฉันเลยเริ่มสืบเรื่องเหนือธรรมชาตินี้ด้วยตัวเอง เบาะแสพาฉันมาที่ห้องใต้หลังคา และฉันก็เจอเด็กหนุ่มสวมเสื้อผ้าขาดๆอยู่ ว้าว นายเป็นผีเหรอ อ๋อ ใช่ ใช่เลย ฉันเป็นผีน่ะ แร่ไปซ่อนสิ <laughs> ฮ่าไม่น่ากลัวเลย นายเป็นคนขโมยของกินและขยับหมากของฉันอย่างนั้นเหรอ ผีเองก็ชอบกินของอร่อยและเบื่อเป็นเหมือนกันนะรู้เปล่า เขาชื่อว่าจอร์จี้ เขาขอให้ฉันไม่บอกใครเรื่องเขา ฉันก็เลยเป็นเพื่อนกับผีค่ะ แล้วเราก็เล่นหมากรุก ดูหนังกัน และเล่นสนุกกันอยู่ที่ห้องใต้หลังคาด้วย ว้าว ปานที่ขานายเหมือนหมาเลยอะจริงด้วยสิ ไม่รู้ตัวมาก่อนเลยนะ ฉันเรียนรู้เรื่องผีมามากมาย ปรากฏว่าพวกผีแพ้ถั่วลิสงและถ่ายรูปติดได้อีกด้วย มาถ่ายเซลฟี่กัน ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อย ทุกอย่างเป็นแบบนี้ไปสักพัก วันหนึ่งแอมเบอร์ก็แกล้งฉันที่โรงเรียน เธอเอาเบาะมาวางบนเก้าอี้ของฉัน แล้วพอฉันนั่ง ทุกคนก็คิดว่าฉันตด อีแครี่เธอเหม็นจังเลยฮะ ฉันโกรธและตะโกนว่าฉันมีเพื่อนเป็นผี และจะส่งเขาไปหลอกเธอ แอมเบอร์เอาไปฟ้องครูใหญ่ในทันที แล้วก็เรียกพ่อแม่ฉันมาโรงเรียน แครี่จินตนาการเพ้อเจ้อค่ะ บางทีคุณควรพาเธอไปหานักบำบัดนะ ฉันบอกไปว่าจอร์จี้มีจริง และเอารูปเซลฟี่ให้ดู เห็นไหม เขาอยู่ที่ห้องใต้หลังคาน่ะ พ่อแม่ฉันมองหน้ากันอย่างผวาแล้วก็รีบกลับบ้าน อย่างที่คุณคงเดาได้ จอร์จี้ไม่ใช่ผี ฉันก็แค่เหงา และอยากเชื่อแบบนั้นสุดใจ จริงๆ เพื่อนฉันหนีออกจากบ้านเด็กกำพร้า แล้วก็ซ่อนตัวในบ้านร้าง จากนั้นเราก็ย้ายมาอยู่ จอร์จี้โดนส่งกลับ แล้วก็มีคนอุปการะ เขาย้ายไปเมืองอื่นพร้อมกับพ่อแม่ใหม่ ฉันตัวคนเดียวอีกครั้ง คิดถึงเขามากเลยค่ะ เวลาผ่านไปหลายปี ฉันอยู่ high school ปีสุดท้ายแล้ว พ่อแม่ฉันปรับปรุงบ้านใหม่ มันไม่เหมือนปราสาทท่านเคานต์แดร็กคิวล่าแล้ว แต่นอกจากนั้นทุกอย่างก็แทบเหมือนเดิม ที่โรงเรียนฉันก็ยังเป็นเจ้าแม่สัตว์ประหลาดไร้เพื่อนอยู่ ฉันมั่นใจว่าคงไม่ได้ไปงานพรอมหรอก แต่วันหนึ่งชีวิตฉันก็เปลี่ยนไป วันนั้นฉันเห็นสาวๆทุกคนในห้องกำลังทำตาหวานใส่เด็กใหม่ เช็ดน้ำลายนะพวกเธอ นี่แฟนฉันเองนะ และเขาจะเรียนกับเรา ฉันพ่นลมอย่างรำคาญ และกำลังจะเดินผ่านไป แต่แล้วฉันก็มองเด็กใหม่ดีๆ ใจฉันเต้นผิดจังหวะเลย จอร์จี้นี่นา ฉันวิ่งไปหาเพื่อนแล้วก็กอดแน่น จอร์จี้กลับมาเมืองนี้แล้วเหรอ ดีใจจังที่ได้เจอน่ะ แต่ว่าเขากลับขมวดคิ้วและผลักฉันออกไปเบาๆ เธอบ้าเหรอ เราเพิ่งเคยเจอกันต่างหากแล้ว นี่ยายเพี้ยนที่ฉันเล่าให้ฟังไงบิลลี่ อย่ามายุ่งกับแฟนฉันนะ ลูกสาวตัวตลก ฮะ ฉันพูดไม่ออกเลย ทำไมแอมเบอร์เรียกเขาว่าบิลลี่ล่ะ แล้วทำไมเพื่อนสมัยเด็กถึงทำเป็นไม่รู้จักฉันนะ ทุกคนหัวเราะฉันแล้วก็เดินต่อไปตามทางเดิน ฉันจ้องไล่หลังเขาไปด้วยความสับสน ฉันจำผิดอย่างนั้นเหรอ นี่บิลลี่แค่หน้าคล้ายจอร์จี้เหรอ ยิ่งนานวันไปฉันก็ยิ่งสงสัยหนัก ยกตัวอย่าง ฉันเห็นเด็กใหม่ในชมรมหมากรุก บิลลี่มองเย็นชาใส่ฉันแล้วก็เดินไปทันที ไม่ค่อยน่าเชื่อนะ ว่าคนที่คบสาวสมองกลวงอย่างแอมเบอร์ จะสนใจเกมใช้สมองอย่างหมากรุกได้ หรือเขาแค่หลงเฉยๆ ต่อมาในวันนั้น ฉันก็เห็นเขานั่งอยู่กับกลุ่มคนป๊อปในโรงเรียน พวกโง่นั่นกำลังคุยกันเรื่องชุดสำหรับใส่ไปร่วมงานพรอม ใครจะเป็นราชาและราชินีและเรื่องอื่นๆ ฉันหาวและกำลังจะสวมหูฟังเพื่อกลบเสียงคุยไร้แก่นสาร แต่แล้วฉันก็เห็นบิลลี่ดันโหลใส่ในถั่วออกไป ทำไมเหรอที่รัก ฉันแพ้ถั่วลิสงน่ะแหมแหมจอร์จี้ก็แพ้นะ ฉันไม่เชื่อว่านี่เรื่องบังเอิญ แล้วก็เริ่มคอยติดตามดูบิลลี่อย่างใกล้ชิดอีก ระหว่างเรียนพละฉันก็เห็นเด็กใหม่มีปานรูปหมาอยู่ที่ขาของเขาด้วย เหมือนของจอร์จี้เป๊ะเลยอ่ะ ยิ่งทำให้ฉันเชื่อเลยว่าคิดถูก หลังเลิกเรียน ฉันรอจนบิลลี่อยู่ลำพังแล้วก็เดินไปหาเขา นี่เล่นอะไรของนาย รู้นะว่านายเป็นจอร์จี้ เขามองไปรอบๆอย่างกลัวๆแล้วก็ลากฉันหลบมา เก่งมากยอดนักสืบ เธอจับได้ จะว่าไปฉันจำเธอได้ทันทีเหมือนกันนะแครี่ แล้วทำไมถึงทำเป็นคนอื่นล่ะ เพราะว่าฉันเป็นคนอื่นแล้วยังไงล่ะ เขาบอกว่าคนรวยมาอุปการะเขาตั้งชื่อใหม่ให้แล้วก็ประโคมข้าวของหรูหรามากมาย เพื่อตอบแทน พวกเขาก็เลยให้เขาลืมอดีตไปซะ และอย่าบอกใครเรื่องนี้ ฉันกลับมาเมืองโง่ๆนี่ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นเพื่อนกันอีก ฉันเป็นคนป๊อปและใช้ชีวิตดีแล้ว แต่เธอยังเป็นยายเพี้ยนไร้เพื่อน ไม่ควรมีใครมาเห็นเราด้วยกันนะคำพูดของจอร์จี้แทงใจเลย เขาไม่ใช่คนเดิมที่ฉันเคยสนุกด้วยอีกแล้ว ก็ได้จอร์จี้เดี๋ยวต้องเรียกบิลลี่ นี่ชีวิตนาย ฉันไม่กวนอีกแล้วล่ะ ฉันหันหลังแล้วก็กลับบ้าน พ่อกำลังแต่งหน้าเพราะว่าเตรียมตัวไปทำงาน ท่านรู้ทันทีว่าฉันอารมณ์ไม่ดีแล้วก็นั่งลงข้างฉัน เป็นอะไรไปเหรอลูก ฉันถอนใจแล้วก็บอกว่าเพื่อนสมัยเด็กอายในตัวฉัน คนจะชอบหนูขึ้นไหมถ้าหนูเป็นคนปกติ แครี่นิสัยของลูกทำให้ลูกพิเศษนะ วันหนึ่งลูกก็จะเจอคนที่รักลูกในแบบที่ลูกเป็น ลูกไม่ควรเปลี่ยนตัวเองเพื่อเอาใจใครเนอะพ่อเป็นตัวตลกที่ฉลาดมากเลยค่ะ <laughs> จริงค่ะ หนูไม่ควรให้บิลลี่กับเพื่อนไฮโซทำหนูจ๋อย ฉันยังซื่อสัตย์กับตัวเอง ตอนสุดสัปดาห์ ฉันมักไปที่โรงหนังเก่าแล้วก็ดูหนังสยองที่นั่น จะว่าไปคุณชอบดูหนังแบบไหนที่สุดเหรอคะ เย็นวันหนึ่งฉันออกจากโรงหนัง ก็เห็นรถหรูจอดอยู่หน้าร้านอาหาร บิลลี่กับครอบครัวเขาลงมา ว้าว เรียกปาปารัสซี่เลย พ่อแม่บุญธรรมของบิลลี่ยังกับเซเลบเลยล่ะค่ะ จากนั้นฉันก็ได้ยินที่พวกเขาคุยกับลูกชาย ยืนหลังให้ตรงสิ อยากดูเหมือนกุ้งหรือไง ผมเหมือนกินไม้เซฟฟี่แล้วนะ เราไม่ได้ทุ่มเทเงินและแรงในการเลี้ยงดูลูก เพื่อมาฟังลูกเถียงหรอกนะ ผมเบื่อความเยอะของพ่อแม่แล้ว อยากอยู่คนเดียวอ่ะ เขาเดินเข้าโรงหนังไม่รู้ทำไมนะ แต่ฉันสงสารเขา ฉันตามเขามาแล้วก็เจอที่แถวหลังสุด ฉันสัญญาว่าจะไม่ยุ่งอีกก็จริง แต่ฉันอยากบอกว่าเสียใจด้วย เขาไม่ควรทำกับนายแบบนั้นเลยนะจอร์จี้ หมายถึงบิลลี่ ไม่เป็นไรเรียกจอร์จี้เถอะ ฉันชอบชื่อนั้นมากกว่า ฉันนั่งลงข้างเขาแล้วเราก็ได้คุยกัน ปรากฏว่าเขาเหนื่อยที่ต้องทำตัวตามใจพ่อแม่หัวสูงของเขาแล้ว เหตุผลที่เขาคบแอมเบอร์ก็เพราะว่าพวกเขาบอกให้คบ พ่อแม่ของจอร์จี้เป็นเพื่อนกับแม่เธอ เราดูหนังด้วยกันเหมือนกับเมื่อก่อน แล้วเขาก็อาสาเดินไปส่งฉันที่บ้าน ว้าว บ้านเธอเปลี่ยนไปจริงด้วยนะ เมื่อก่อนดูเหมือนจะถล่มได้ทุกเมื่อเลยอะ <laughs> พ่อแม่ฉันซ่อมหนักเลยนะ่ะ ก่อนจะกลับเขามองตาฉันแล้วก็ขอโทษที่พูดกับฉันแบบนั้น ฉันงานเข้าแน่ๆถ้าเลิกกับแอมเบอร์ แต่ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยตอนอยู่กับเธอนะ เรากลับมาเป็นเพื่อนกันลับๆได้ไหม ได้สิน้องผี ตั้งแต่เย็นนั้น เราก็เริ่มอยู่ด้วยกันอีก ฉันรู้สึกมีความสุขมาก เราเล่นหมากรุกกันที่ห้องใต้หลังคา แต่วันหนึ่งจอร์จี้กับฉันจะไปโรงหนัง แอมเบอร์ก็วิ่งมาหาเราเหมือนกับไก่งวงที่โมโห อะไรเนี่ยบิลลี่ ทำไมมาอยู่กับยายตัวตลกไร้สาระเนี่ย ฉันหวังว่าเพื่อนฉันจะช่วยสั่งสอนเธอแต่จอร์จี้กลับโดดหนีจากฉันแล้วก็ไปยืนข้างแอมเบอร์ยายนี่แอบตามฉันมาน่ะ บอกให้เธออย่ายุ่งกับแฟนฉันไง ถ้าไม่ทำอย่างนั้นฉันจะฟ้องแม่นะ และจะทำให้เธอเหมือนตกนรกเลยล่ะคำขู่ของเธอไม่เจ็บหรอก จะเจ็บที่จอร์จี้หักหลัง ฉันไม่น่าให้โอกาสเขาอีกครั้งเลย ฉันอยากตบเขาแต่ก็ไม่ทำ ฉันก็เลยเดินเชิดไปที่โรงหนัง แน่นอนว่าฉันไม่มีสมาธิดูหนังเลย ป๊อปคอร์นเค็มไปหมดเพราะว่าน้ำตาฉันเนี่ย จากนั้นก็มีคนมานั่งข้างๆ แครี่ฉันขอโทษนะ ไม่รู้อะไรโดนใจอะแอมเบอร์ทำฉันตกใจและฉันไม่รู้จะทำยังไง นายไม่ต้องมาอ้างหรอก ฉันไม่สนใจแล้ว ฉันอยากจะลุกหนีไป แต่จอร์จี้ก็จับมือฉัน ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเธอคือคนคนเดียวที่ฉันใส่ใจ ไปงานพร้อมด้วยกันเถอะ ฉันจะบอกทุกคนว่าเธอเป็นแฟนฉัน นี่นายจะทำจริงอย่างนั้นเหรอ จอร์จี้พยักหน้าและจูบฉันที่แก้มเบาๆ ใจฉันเริ่มเต้นแรง ฉันชอบเขามากเลยล่ะค่ะ แน่นอนว่าฉันตกลง จากนั้นเราก็ได้ยินเสียงที่แถวถัดไป เรามองตามแต่ก็ไม่เห็นใคร ช่างประไร วันถัดมา ฉันไปที่ห้างเพื่อซื้อเดรสสำหรับไปงาน prom ค่ะ ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้ทำอย่างนั้น จากนั้นฉันก็เห็นแอมเบอร์และพวกลิ่วล้อเข้าร้าน ฉันไม่อยากคุยกับเธอ ฉันก็เลยหยิบเดรสตัวแรกที่เห็น แล้วก็ซ่อนในห้องแต่งตัว จากนั้นฉันก็ได้ยินแอมเบอร์คุยกับเพื่อนๆ นี่บิลลี่คิดแผนมันๆเพื่อทำยายเพียนนั่นขายหน้าเขาชวนเธอไปงาน prom เพื่อล้อเธอตอนมานะ <laughs> นั่นทำฉันเดือดเลยละค่ะ นี่จอร์จี้ร่วมมือกับยายพวกนี้เพื่อแกล้งฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันรู้สึกโง่มากที่หลงเชื่อเจ้าคนน่าสมเพชนั่นอีกแล้ว ฉันกำหมัดแน่นแล้วยิ้ม พอกันที ทุกคนต้องไม่ลืมเย็นนั้นจนวันตายเลย ฉันยืม prop ของพ่อมานิดหน่อย แล้วก็แอบเข้าโรงเรียนเพื่อเตรียมทุกอย่าง คุณคงอยากจะรู้แผนของฉันเต็มทีแล้ว อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เพื่อนๆฉันมางาน prom และใส่ชุดตัวเด็ด ทั้งฮอลล์ตกแต่งอย่างสวยงาม ทุกคนกำลังสนุกกัน แต่ไม่รู้เลยว่าจะเจออะไร เห็นบอลลูนลูกใหญ่บนเพดานไหมคะ อย่าบอกใครนะ ฉันเอาน้ำหวานเหนียวๆใส่เอาไว้ นั่นแหละคือตัวปิดท้ายของเย็นนี้ ฉันปิดไฟ เปิดเสียงตัวตลกชั่วร้ายขึ้นมา แล้วก็ปล่อยกบออกมาจากกล่องเข้าไปในงาน <laughs> คุณต้องได้ยินเสียงแอมเบอร์กรี๊ดตอนเจ้ากบน้อยโดดขึ้นหัวเธอนะ <laughs> เอามันออกไปนะ เพื่อนๆฉันวิ่งหนีกันคนละทาง แล้วโบกมือไปมาอย่างผวา ถึงคิวฉันแล้ว ฉันเปิดไฟแล้วทุกคนก็เห็นฉัน ฉันสวมชุดตัวตลกอยู่ค่ะ แด้จ้าที่รัก พร้อมสนุกกับงาน prom ฝันร้ายกันไหม แครี่เกิดอะไรขึ้น อ้าวมาแล้วเหรอพ่อราชางาน prom ขอช่วยทุกคนได้เห็นตัวจริงของนายหน่อยได้ไหม ฉันเปิดโปรเจคเตอร์แล้วก็เอารูปเซลฟี่ตอนเราเด็กๆให้ดู จอร์จี้แต่งตัวโทรมมาก ดูนี่สิ ไอดอลพวกเธอเคยเป็นเพื่อนซี้ฉัน แต่ตอนนี้เขาอาจจะไม่กล้ายอมรับ ฉันกางร่มแล้วก็ปาลูกดอกใส่ลูกโป่ง มันแตก แล้วน้ำหวานก็โปรยลงมาใส่เพื่อนๆของฉัน ทุกอย่างไปตามแผนฉันเลย ทุกคนเริ่มกรีดร้องว่างาน prom ล่มแล้ว แล้วจอร์จี้ก็วิ่งมาหาฉันด้วยความช็อก เธอเป็นอะไรเลยเนี่ย ฉันบอกเขาว่ารู้แผนของเขา และตัดสินใจสั่งสอนทุกคน เธอพูดเรื่องอะไรไม่มีแผนสักหน่อยนะ ฉันมารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตอนแอมเบอร์สารภาพ ว่าได้ยินเราคุยกันในโรงหนัง ดูเหมือนว่าเธอจะบอกว่าจอร์จี้หลอกฉันเพื่อให้เราแตกกัน เพราะว่าเธอเห็นฉันในร้านแล้วฉันก็หลงกล ฉันละอายใจมากเลยค่ะ เพราะว่าฉันทำงาน prom ทุกคนล่ม ฉันต้องแก้ไขแล้ว ฉันโทรหาพ่อแล้วก็ขอให้ท่านช่วย ท่านแนะนำให้ฉันไปที่คณะละครสัตว์ของท่าน พวกท่านเพิ่งแสดงเสร็จพอดี มามาทุกคนสนุกแน่นอน ฉันจะชดเชยให้นะ ทุกคนมองหน้ากันแล้วก็ตกลงมา แอมเบอร์เป็นคนเดียวที่ไม่เอาแล้วก็กระทืบเท้า ฉันไม่ไปละครสัตว์เน่าๆหรอก ไม่มีใครเสียใจเรื่องนั้นเท่าไหร่ เพราะว่าปาร์ตี้นั้นออกมาสุดยอดเลยล่ะค่ะ ทุกคนเห็นตรงกันว่าพวกเราจะไม่ลืมเย็นนี้แน่นอน เราสนุกกันยันเช้าเลย ฉันเล่นกลที่เรียนมาจากพ่อ ส่วนเพื่อนๆก็ถ่ายเซลฟี่กัน คืนนั้นฉันกลายเป็นสาวที่ป๊อปที่สุดในโรงเรียนเลยล่ะ เธอรู้จักเรื่องสนุกเยอะเลยนี่แครี่ ทำไมเราไม่เคยคุยกัน จอร์จี้ชวนฉันเต้นรำแล้วเราก็คืนดีกัน ฉันกลัวโดนแฉชีวิตแล้วล่ะ และแครี่ ฉันไม่เคยอายในตัวเธอเลยเนาะ ในตอนเช้าครูใหญ่ก็โทรมาอย่างโมโห แล้วสั่งให้ฉันเก็บกวาดที่ทำเละเทะเอาไว้เมื่อคืน คิดดูสิว่าฉันตกใจขนาดไหนตอนเห็นเพื่อนๆมาช่วยกัน ระหว่างทำความสะอาดเราก็คุยเรื่องปาร์ตี้แล้วก็สนุกกันใหญ่ แอมเบอร์โย้ยใหญ่ที่เธอพลาดงานปาร์ตี้ดีๆไป จอร์จี้บอกพ่อแม่พวกเขาว่าจะลบอดีตของเขาและบังคับเขาคบกับคนที่ไม่ชอบไม่ได้ และฉันก็รู้ว่าพ่อพูดถูก การซื่อสัตย์กับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ยังไงสักวัน คุณจะต้องได้เจอคนที่รักคุณในแบบที่คุณเป็นอย่างแน่นอน ปาร์ตี้โรงเรียนคุณมีเรื่องบ้างไหม?